สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้ มารีวิวพานครับใบพานครับ ยี่ห้อ ช้างแมมมอสนะครับ นี่ครับ นี่นะ นี่ครับ เจ้าช้างแมมมอสนะครับ รหัส265805นะครับ รู้สึกว่าจะ5 มิลใบ26นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ช่วงที่ผมไปซื้อนะ ใบละ 1,050 บาทนะครับ ตัวนี้ ถามว่าใช้ดีไหม เจอหญ้า หนาๆ ก็ผ่านครับรอบเดียวนะครับ ใช้ดีครับถือว่าใช้ดี นะครับ ตัวนี้ผมจะมาใส่กับชุด พานพวน พานหกนะครับ ยี่ห้อ จากค่าย PT ประโยชน์แท็กเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับ การใช้งานก็ ใช้ดีครับ หญ้าหนาหญ้ารกเอาอยู่ครับ ใช้ดี จึงบอกต่อครับสำหรับเพื่อนๆยักษ์เขียวครับ บางคน เหมือนอย่างผมเนี่ยต้นทุนไม่สูงครับ ก็ไม่ได้ มีเงินมีทองอะไรมากมายนะครับ เรายังไม่มีเงินทองมากมายเราก็ ใช้ของราคาที่ คุณภาพ ดี ราคาไม่แรงมากนะครับ อย่างยี่ห้อ นี่ครับจากค่ายนี้ครับ ช้างแมมมอสนะครับ 1,050 บาทนะครับ จัดมาแล้วครับถือว่าเด็ดครับ ชุดนี้ สำหรับพี่น้องยักษ์เขียวเอาไปลองดู นะครับ ในราคานี้นะครับ ในราคา 1,050 บาทนะครับผมว่ายี่ห้อนี้ผ่าน นะครับ ถามว่ามีอย่างอื่นดีกว่านี้ก็มีครับ แต่ราคา เกือบ 2,000 นะครับ ที่ดีๆที่สุด ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ ไถกบดีมากครับ เจอฟางข้าวนาไปได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ในการแนะนำใบผานนะครับ ราคาประหยัดคุณภาพดีนะครับ ต้องนี่เลย ช้างแมมมอสนะครับ ผานไถโบลอน แมมมอสนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ แนะนำแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องศิลป์ประเสริฐทวีทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ